คุณฝ้ายไม่บอกแบบนั้นในวันนั้น ฉันก็คงไม่ได้คบกับคุณฝ้ายมาจนวันนี้ พอเราทำความรู้จักกัน ฉันก็ได้คบหาดูใจกับคุณฝ้ายในที่สุดนั้น ยังดีนะ ที่คุณฝ้ายเลือกจะบอกตามตรง ถ้าเธอไม่ติดตามฉันมาในวันนั้น เราคงไม่ได้คบหากันแบบนี้หรอก ก็ใครจะไปรู้ว่าผู้หญิงผ่านทางที่บังเอิญได้พบกันระหว่างทางตลอด จะเป็นคนที่แอบเฝ้าดูฉันอยู่ห่างๆ โดยที่ฉันไม่รู้ตัวเลยนะสิ สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ว่าโชคชะตาซะทีเดียว แต่เป็นเพราะพวกเราสองคนตามหากันและกัน มันก็เลยทำให้ฉันได้เจอคุณฝ้ายละมั้ง ถ้าเกิดว่าคุณฝ้ายไม่ติดตามฉันแล้วก็ไม่ไปยังสถานที่ที่ฉันไป เราสองคนก็คงเป็นแค่คนไม่รู้จัก ที่บังเอิญผ่านทางมาเจอกันตามท้องถนนเท่านั้น แล้วก็คงไม่ได้พบเจอกันอีกแล้ว แค่ครั้งเดียวที่ฉันจะได้เห็นเธอ แต่เพราะว่าคุณฝ้ายอยากจะรู้จักฉัน ทำให้เราสองคนได้พบกันอีก และถ้าฉันเลือกที่จะปฏิเสธเธอ ก็คงไม่มีวันคืนที่ดีแบบนี้ ฉันเลือกที่จะเชื่อในโชคชะตาแล้วก็อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น อยู่กับสิ่งที่ฉันทำ ไม่ปล่อยตัวเองให้ไหลไปเรื่อยๆ เราเองถ้าอยากจะพบใครสักคนบางครั้งก็ต้องตามหาเหมือนกันน่ะ แม้ว่าฉันจะเคยขี้เกียจที่จะวิ่งตามใครสักคนมาก่อน แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็จะปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปได้บ้างเหมือนกันน่ะ และถึงแม้ว่าความรักของพวกเราจะเริ่มต้นขึ้น ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นมากนัก แต่คุณฝ้ายก็น่ารักกับฉันมากทีเดียว ฉันไม่นึกว่าตัวเองจะได้คบหากับผู้หญิงอีกครั้งหนึ่ง นี่มันเป็นช่วงชีวิตที่วิเศษที่สุด ไม่รู้ว่าจะจบลงถึงตอนไหนหรือเราจะคบกันไปได้ตลอดหรือเปล่า แต่ทุกอย่างถ้าไม่เริ่มต้นเลย ก็คงไม่ได้มีความทรงจำที่ดีกับคุณฝ้ายแบบนี้หรอก นี่คุณเอาแต่ชมฉันนะคะว่าฉันตามคุณจนได้คบกับคุณ คุณเอาแต่แซวฉันแบบนั้นน่ะ คุณชมพู่ ก็ฉันดูเปื่อนคนที่แอบสะกดรอยตามคุณมาจริงๆ ในช่วงนั้นฉันคงทำให้คุณกลัวมากใช่ไหม ตอนที่คุณไม่รู้ว่าฉันจะเข้าหาคุณเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ คุณคงจะหลอนไม่เบานะ ฉันก็ทำอะไรให้คุณกลัวจริงๆนั่นแหละ มันเป็นความผิดของฉันเองนะฉันรู้ตัวดี แต่ถ้าฉันไม่ทำแบบนั้นเลย ฉันเองก็ไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไงเหมือนกันน่ะ มาทำตัวไม่ถูกถึงได้แอบมองคุณอยู่ห่างๆแล้วก็แอบไปในสถานที่ที่คิดว่าเราจะได้พบกันยังไงล่ะคะ ฉันรู้แล้วล่ะฝ้าย ก็ตอนนั้นคุณทำให้ฉันกลัวจริงๆนี่คะฝ้าย ฉันกลัวจริงๆนะตอนนั้นน่ะ มันแปลกมากที่ได้บังเอิญเจอคุณบ่อยๆ แต่ว่าฉันก็ยังเคยคิดว่ามันเป็นแค่เพียงความบังเอิญระหว่างเราสองคนเท่านั้นน่ะ จะคิดว่าเราบังเอิญเจอกัน จะคิดว่ามันเป็นพรหมลิขิตหรือว่าโชคชะตานั่นแหละ ในช่วงนั้นที่ได้เจอคุณ แต่ว่ามันบ่อยเกินไป ฉันก็เลยรู้สึกว่าแปลกๆแล้ว ที่คุณเข้าหาฉันแบบนั้นในสถานที่ที่เราไม่น่าจะเจอกันแต่ก็เจออะฉันถึงได้สงสัยในตัวคุณยังไงล่ะคะ คุณนี่ก็ร้ายจริงๆเลย ถ้าบอกให้ฉันรู้ได้ตั้งแต่ตอนนั้นคงจะดีแต่ว่าแบบนี้อาจจะดีกว่าก็ได้ เพราะถ้าคุณบอกตั้งแต่วันแรกฉันอาจจะทำตัวไม่ถูกก็ได้นะคะ ใช่เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ทำถูกแล้วใช่ไหม ที่ตามคุณมา แต่ก็คงผิดที่ฉันทำให้คุณรู้สึกกลัวน่ะนะ ก็ฉันอายจริงๆที่จะบอกคุณน่ะสิว่าฉันชอบคุณตั้งแต่วันนั้นน่ะ เรื่องอย่างใครจะรู้ล่ะว่าเราสองคนน่ะ เหมือนกันเลยในเรื่องรสนิยมทางเพศด้วยนะ ก็ฉันเป็นผู้หญิงก็แต่ก่อนน่ะสิ ฉันเป็นผู้หญิงอ่ะผู้หญิงหลายคนที่ฉันชอบและฉันเคยเดินเข้าไปบอกเธอเลย แต่พวกเธอเหล่านั้นก็ปฏิเสธฉันแทบจะทันทีเลยไม่เปิดโอกาสให้ฉันเลยฉันก็เลยรู้สึกเจ็บปวดแล้วก็ผิดหวัง ฉันกลัวการที่จะเข้าไปบอกหรือเข้าไปจีบใครสักคนตรงๆนะคะ ฉันถึงได้แอบตามดูคุณมาสักพัก จริงๆฉันจะล้มเลิกหลายครั้งฉันคิดว่าฉันจะไม่ตามคุณแล้วเพราะว่าฉันรู้ว่าคุณอึดอัด แต่สุดท้ายพอเห็นคุณฉันก็ทนไม่ได้ทุกทีอ่ะ ฉันว่าบางทีอาจจะเป็นโชคชะตาเหมือนกันนะที่ทำให้เราสองคนได้เจอกันน่ะ และทำให้ฉันปิ๊งคุณตั้งแต่วันแรก ก็คงจะเป็นแบบนั้นจะพูดอย่างนั้นก็ได้ ฉันเองก็เหมือนคุณเลยอะค่ะที่ไม่กล้าเริ่มความสัมพันธ์กับใคร เพราะคิดว่าอยู่แบบนี้จะปลอดภัยกว่า แต่พอได้ลองก้าวออกไปทำอะไรด้วยกันกับคุณแล้ว มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งที่ฉันยังไม่เคยมีอะ ฉันก็เลยลองเปิดใจให้กับคุณ แล้วก็ลองเปิดใจให้กับตัวฉันเองได้พบสิ่งใหม่ๆ ฉันถึงได้มีคุณอย่างนี้ไงคะไม่งั้นเราคงจะคลาดกันตลอดทาง ที่บังเอิญเจอหรือว่าคุณจะเข้ามาหาฉันก็ตาม ถ้าฉันไม่กล้าเปิดใจให้ตัวเองก็คงจะอยู่คนเดียวต่อไปมันก็ไม่ได้แย่นักหรอกแต่มีคุณมันก็ดีกว่าจริงๆแล้วค่ะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นฉันก็ดีใจนะชมพู่ ถ้าอย่างนั้นฉันย้ายมาอยู่กับคุณเลยได้ไหมคะ ก็มานอนค้างห้องคุณแล้วจะไล่ฉันกลับไปก็คงคิดถึงคุณแย่เลย จากนี้เราอยู่ใกล้ๆกันจะได้อยู่ด้วยกันสองคนเถอะนะคะจะได้ไม่ต้องเหงาอีกต่อไปอ่ะ ฉันก็เหงามาตั้งนานเหมือนกันนะคะ ฉันเองกลัวจะผิดหวังแต่ดีจังที่มีคุณทำให้สมหวังนะคะ ชมพู่ ฉันดีใจที่มีคุณแบบนี้ขอฉันมาอยู่กับคุณเลยได้ไหมล่ะ ถ้าคุณจะอ้อนฉันขนาดนี้ งั้นคุณไม่ต้องเก็บของแล้วล่ะค่ะคุณมาอยู่ที่นี่เลยก็แล้วกัน เสียเวลาเราจะได้ใช้เวลาด้วยกันเลย คุณอยู่กับฉันเลยแล้วกันนะคะตั้งแต่วันนี้ไป ไม่ต้องกลับแล้วล่ะค่ะคืนนี้ค้างกับฉันเลยได้ไหม จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอชมพู่ ฉันจะปฏิเสธคุณได้ยังไงล่ะคะ คุณน่ารักแบบนี้ให้ปฏิเสธคุณฉันก็คงแย่แล้วล่ะ ไม่อยากจะทำผิดกับคุณแล้ว เดี๋ยวถ้าคุณเทฉันขึ้นมาฉันคงต้องไปแอบตามคุณ เดี๋ยวคุณจะหลอนอีกนะสิคะ ถ้าคุณจะทำแบบนั้นแล้วก็นะคะ ฉันคงไม่ปล่อยให้คุณเป็นรักผ่านทางของฉันอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะฉันไม่อยากจะผ่านเลยคุณไปไงคะ ฝ้าย มาสิคะ มาดูวิวกับฉันตรงนี้ดีกว่า คุณชอบไหมล่ะ หรือจะให้ฉันย้ายไปอยู่กับคุณก็ได้นะ ถ้าคุณไม่ชอบอ่ะ เป็นที่ที่มีคุณฉันก็โอเคหมดแล้วล่ะค่ะ และจากนั้นมาฉันกับคุณฝ้ายก็ได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่ห้องของพวกเรา